เพิ่มเลยให้แป้งดิ เฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันขายได้นะเว้ย
เอาไป
โอ้
พี่ได้มาแค่นี้
พี่
ไปวาง
ชนะแล้วเนี่ยชนะแล้ว เดี๋ยวต้องให้คนที่แข็งแกร่งที่สุดไปวางว่ะ
โอ้ย
โอ้ยควยเอ้ย
พี่เกม
พี่เกมเหรอโทษพี่
แล้วมีมีนี่เงินแทนแล้วกันนะสองพันห้า เฮ้ยเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวช่วยช่วยนะล้มล้ม ล้มล้มโอเคดึงไปดึงไปดึงไป
ไปเฮียชนะแล้วเนี่ย
สามัคคีคือพลังมาก
เออเราชนะแล้วเนี่ยมาถึงเราชนะเลย
เครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเพิ่งวางนะเดี๋ยวเพิ่งวางนะเอาของในนี้วางก่อน
เออ เออเออเออ
เออติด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 
ใจเย็นใจเย็น
เออยังไม่ไม่ติดมันมันมันนี่อยู่มันนี่อยู่โอเคโอเควางยังวางยัง
อ๋อ ไปวางวาง วางวางวาง
โอ้ย
วางแล้ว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 
วางวางวาง
ช่วยด้วย
ให้เป็นไรวะ
มันมา
ไอ้ไอ้เฮียเอ้ย
วางเงินก่อนวางเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เอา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 ขึ้นเอาขึ้น โอเควางไอ้สัตว์แล้วตัวเฮียอะไรไปไหนแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ประตูประตูปิดนะ ไอ้เหี้ยประตูประตูประตู
โอเค แล้วใครหายไปอ่ะมันเหมือนมีคนหายไปคนหนึ่งอ่ะ
หลังหลังเข้า
โอ้ ดับ
คนไหว
อ่า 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 อ่า
มันเข้ามันไม่ได้เหรอวะ วิ่งออกไปทำไมอะนะ
โอ้ย
โอ้ย ไม่โดนเลยระเบิดมึงอะ
เขาไปไหนกัน
แอบวิน ไอ้เหี้ย ไปยังอ่ะ
ตายไหมตายไหมตายไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ไปไหนแล้ววะ
กบเหรอไอสัตว์กบเหรอ กบเหรอ อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยมอนเยอะมาก มอนเยอะมาก
โอ้ยจะตายแล้ว
อุ้ย
ไม่เอาแล้ว
มึงเจอหวยนัดมึงเจอหวยนัด หวยนัดเออ
ต้องหาของมาฟาด
โอ้ย
ชนมันชนมัน เอ้านึกว่าตายแล้ว อยู่ข้างหลังอีก
โอ้ย เอ้า ไอ้ไอ้เหี้ย ฮ่า ฮ่า
มีคนไม่
มีใครรอดไปครับเนี่ย
ไม่ตายด้วย ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันตายแล้วพี่ผมฆ่ามันได้แล้ว
เอ๊ะ นี่หัวใครอ่ะ
ไปกลับบ้าน
อืม
หัวทุกคนอยู่ไหนเหลือหัวเดียววะ
สองหัวละอีกคนอีกคนหนึ่งสีอะไรนะอ๋อนี่นี่จะแล้วจะนัดนัดนัด
โอเค
โอเคครบยังครบยังนะ
เอาเงินมาด้วยพี่
นี่ตังค์นี่ตังค์นี่ตังค์
ถามว่าเราจะรอดกันไปได้ไหม
ไม่เป็นไร
เลี้ยวซ้าย
บินบินถนัดเดี๋ยวพี่ เข็นรถให้เดี๋ยว บินดีกว่า บินคอยฟาดมัน
มันต้องหาของฟาดอะเดี๋ยวนะ กิ๊กพังไปแล้ว
อืมบิน ฟาดมันเดี๋ยวพี่
เอ๊ะต้องไปห้องนู้นวะ ห้องอะไรอะ
ไม่รู้ มันคือตู้อะไรอ่ะเปิดได้ไหม ไม่ได้ได้ได้ ต้องมีของดีหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ห้องไหนเนี่ย มันจะมีแค่ห้องเดียวแหละ
ข้างขวานี่มีอะไรขอดูนะ อ้าวทางเดิมดีกว่า งงแล้วมึง อ๋อต้องมาทางนี้แหละ ทางนี้พี่เกม
โอเค
โอ๊ยเอ้ย หมดเหลือสี่ร้อย
พี่นำให้เลยพี่นำให้
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
สามพันหก
ช่วยช่วยช่วย
ดึงมาดึงมา
ยกยกยก
โอเค
ยก
เดี๋ยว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 
ยกยกยก
เอ๊ะ
ยก
เอ๊ะ
ยก ยก
เอ๊ะ วาง แล้วจะรอดป่ะวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาหัวแม่งทิ้งไปเลยวะ หัวเกะกะ
แป๊บนึง จัดใหม่ก่อน อ่าอ่าโอเคโอเค เดี๋ยวนะกลัวสัตว์
นำมาเลยพี่ตังอาจจะถึงแล้วนะหมื่นสาม
ไปทางไหนอะ
ผมว่าขวาปะ เอ้ยซ้ายดิซ้ายเครื่องหมาย question mark
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
มีไหม
ต้นไม้ต้นไม้หลอนหมดเลยนะ อุ้ย
นี่ห้องอะไร
มันคืออะไร มันถูกเปิดแล้วด้วยนะ อุ้ย
โอ้ มองทางไม่เห็น
ตกใจ
ไปไหนอ่ะเนี้ย เดินไปดูก่อนปะ
โอเคเดี๋ยวพี่เดินมาดู
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มันเปิดด้วย ไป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 
อ้าไม่ถึงอ่ะ
ต้องขาดเท่าไหร่อ่ะหมื่นสองอ่ะ
โอ้
งั้นเราไอ้เอาใหญ่
ใครเยอะเลยอ่ะ
สองพัน
ห้องน้ำมีอะไรปะ ไอ้เย้ย
นั่นแหละไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปทำไม
ห้องที่ยังไม่สำรวจห้องซ้าย มีของอยู่ทางขวาปะหนึ่งอัน
นี่พันได้พันร้อยแล้วได้พันร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ไปไว้
นี่นี่นี่เอ่อ คนตายรอก่อนนะครับ ทุกคนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเท่าไหร่เนี่ย
พันสี่
มันก็ได้แหละนะหรือเปล่าวะ
มันต้องสองพันหนึ่งอ่ะ เอ้ยสองหมื่นหนึ่งอ่ะพี่
อ๋ออุ้ยอะไรอ่ะอ๋อล่วง
จะเคลียร์รถ โอ้ย ยิงเกียร์ยิงของ ยิงรถ
วินเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้
<laughs> โอ
เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้
้ย มอนอย่าเพิ่งมาได้ปอ
พี่เลือดแต่สิบ
ผมเหลือสิบเก้า
เนี่ยนะเมื่อกี้มันอยู่ในห้องเนี้ย
ห้องไหน
ห้องเนี้ยห้องตรงห้องตรงไป
สำรวจห้องซ้ายอ่ะ
โอเคไป
มีของพี่ กีตาร์
กาตี้ใส่รถ
เออเออ
เออแต่แต่เฮ้ยอะไร
เออ เออเออ
โอ้ยกบพี่อ่ะ
เออ
มันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว
โอ้ขึ้นได้พี่
มาเก็บเลยดีกว่า
เท่าไหร่แล้วอะ
เก้าพัน
พอป่าวะ
พอแล้วปะ
ไอ้กบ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 
หนีกบกันนั้นนะ ประตูโอเค
โอ้ขาดมันสี่
อุ้ยนิดนึงเดินเดินหาดีกว่า
มีของด้านเอ่อตรงไปเลี้ยวซ้ายมีของจุดเหลือง
พี่กบอยู่ไหน คืออะไร
โอ้โหของชิ้นใหญ่ด้วย พี่เกม
อุ้ย เอ้า ไหนไหนอยู่ไหนวะตรงไปเหรอ
อยู่นี่
อ๋อ
หมื่นเก้า
หืม
เออ
เข้าประตูยังไง
ไปยังไงเอ๊ะมีกันสองคน
โอเค โอเคโอเคนะเดี๋ยวพี่พี่ดูดูเรื่องนี้
เสีย อ่าช่วยดึง เสียหายบ้างไม่เป็นไรไปไปไปดึงมา
อ่าอุ้ย เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนโอเคไปละ
โอ้ เหลือเท่าไหร่แล้วแหละ
หมื่นห้าได้อยู่ ได้อยู่ยาวๆอ่ะ
เราขาดแค่พันเดียว
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ยชนไปชนชนไปเรื่อยๆ
นี่มันลากไม่ไป
โอ้ ดันได้ไหม ดันได้ดันได้
โอเค อุ้ย
ชนไปชนไปชนไป ชนไปหมด
อุ้ย
เราต้องการพันพันเดียว
แหมนิดเดียวอุ้ยเหี้ยจะแปดพันแล้ว
เราต้องการพันเดียว
อุ้ย
เราต้องการพันเดียวอ้าย
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
อ้าย
ไอ้สัสเอ้ย
โอ้ย อ้า
เร็ว นิดเดียว
ข่วยเอ้ย
Survivor อ่ะชิ้นเล็กๆอันเดียว
มันจะมีอยู่ในแมปอะพี่สีเหลืองอะ กดแท็บดู
เอ้ย
เออเออ
เอ้ย เลือดพี่เหลือน้อยจัดอ่ะ
ผมเหลือเก้าอะ
จะรอดไหมเรา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยอย่าทำร้ายกันเลย กลายเป็นอ้วก อ้วกสู้แล้วกันไป เออ อ้วกสู้มา อ้วกสู้ โอ้ย อ้วกใส่มัน อ้วกใส่มัน เอื้อ
เรียบร้อย
โอ้ยโคตรเซ็ง
ไอ้เฮียจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้
ขาดพันเดียวดู
วินมาแก้พวกกูดูกันโอ้โหเหี้ยพันเก้าพันเก้าพันเก้าสี่พัน
คือคำนวณแล้วพันเก้าพันเก้ามันทันไงมัน จะเข้าอยู่แหละมันมันสี่พันว่ะ
ไอ้เหี้ย ขอบประตูขอบประตู
แม่งเอ้ย เก็บแล้วก็
เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูคนเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกแต่คนเดียว โอเคแต่เขามี skill การจุกแล้วเอาตัวรอดที่ดีอยู่จากประสบการณ์
จริง
ดูดูมึงดูเขามึงดูเขาไอ้
เอ้ย
สัตว์เอ้ยเหี้ยยังไงยังไงต่อมาแล
มาเรียบ้
ว
เลือดแดงแล้วโอ้ย
ร้อยโดน เลือดเหลืออะไรวะเนี่ย
ไอ้ที่อีกทีเดียวตาย
มันไม่มีของอีกอีกแค่โอ้โหอีกแค่พันเดียวเอง
ไอ้
มันมันมีจุดเหลืองอยู่อีกจุดหนึ่งอยู่ไกลอยู่อะ ของอะ
เดี๋ยวกูมานะ
เอ
มีเลือดไหมวะ
โอ้ย
ทำไมเขาต้องกระชากแรงขนาดนั้นวะ
รีเฟกวัยรุ่น
คือกูว่าพี่เกมมาเอาตัวรอดได้แต่ว่าเขาจะหาของได้ไหมนี่แหละ เพราะถ้าเขาปั๊มทุกคนขึ้นมามันก็ยังพอพาช่วยกันกลับบ้านได้อยู่ เอาตัวรอดเก่งคนคนเนี้ย
ฮัลโหล
ครับ
เออ
ฮัลโหลครับ เออวิน ไอ้จริงๆหัวคนอ่ะมันเก็บไว้ที่รถก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ จริงปะมันไม่ต้องใส่รถกระบะมาก็ได้ปะ
อะไรนะ
หัวคนอ่ะ
ทำไมอะ
จริงๆมันเก็บไว้ที่รถก็ได้ไหม
เก็บไว้ที่รถก็ได้ไหม
เพราะว่ายังไง หมายถึงว่าเวลาจะเอาไปเอารถเข็นไปจ่ายเงินอีกที่หนึ่งอ่ะ
ไม่เราจะมา เราจะมาจ่ายเงินเพื่อคืนชีพพวกมึงไง
มันจ่ายเงินแล้วมันก็ไม่ฟื้นไม่ใช่หรอมันต้อง
ฟื้น มันฟื้นตอนจ่ายเงิน
หรอต้องเอาไป <coughs> อ๋อ
ฟื้นตอนจ่ายสินค้า
ฟื้น
คุณนึกว่าฟื้นตอนนึกว่าฟื้นตอนคิดขึ้นรถ
ไง
เฮ้ยมันปั๊มเราขึ้นมา
อันนั้นอันนั้นคือภารกิจเสร็จแล้วแล้วแล้วเอาหัวไปอันนั้นฟื้นที่รถ
เฮีย
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าตัวเฉยๆเอาไปหัวเฉยๆเอาไปไอ้นี่ตอนจ่ายเงินได้ใช่ไหมไม่ต้องเสร็จภารกิจก็ได้
ใช่ แต่แต่ไม่ต้องเก็บหัวเพื่อนก็ได้แต่เพื่อนจะไม่ได้ฮิวตอนท้าย
แต่คือถ้าเอาไปจ่ายเงินคือได้เกิดใหม่เลย
ใช่ ก็ก็ก็ด่านเนี้ยคือถ้าไปเกิดไปเกิดจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยทุกคนเกิดใหม่แล้วก็พากันกลับบ้าน
เออ happy ending ปะ
เออโอ้โห
เรียบร้อยเอาออกมาเรียบร้อยของหนัก
ชิ้นมันเริ่ม
เรียบร้อยสองพันแตก กูเหลือจะเชื่อเลยเฮีย
ชิ้นใหญ่มาก
พี่ต้องหาของเล็ก
ไม่มีทางชนะแล้ววะ
ไอ้เหลือ
มีดิ
ต้องห
พัน
เฮียมันต้องมีของเล็กดิวะ
ามันมีของอีก
เหลือพันเดียวอ่ะ
เออมันต้องมีของเล็กดิ
ไม่ไหวพี่เกม คนเดียวไม่ไหว
มันต้องมันต้องมีของเล็กเดี๋ยวเฮ้ยเฮียเขาดันได้เขาดันได้ เออโอ้ร้อย
ดันก็จะลดไป
หนึ่ง
กว่า
เรื่อยๆอะ
ร้อย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พังไปเรื่อยๆเหมือนเดิมไอ้เฮียเออเออ
เฮ้ย หรือว่าดันคนเดียวมันไม่พังวะ
อืม
โอ้โหบันได
มันชนชนนิดชนหน่อยก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เออ
รถไปร้อย
พี่จะต้องหาของเล็กว่ะพี่ เฮียแล้วกูสเต็งเยอะสุดไม่อยู่ด้วยแต่เด้ กูตายเพราะอะไรวะกูลืมแล้วเนี่ยอ๋อไอ้กบสับ ระเบิดตัวเองกูอะใช่ไหมวะ พังพี่เกมพัง
ต้องดันนะพี่ เรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเอาพี่
เฮ้ยพี่เกม
ไอ้พี่แก้มพี่แก้มโอ้
กูเหลือเชื่อเลย เฮ้ยของเมื่อกี้มันน่าจะเป็นพันอยู่โอ้โห
โอ้โห
ปวดตับเลยเฮีย
โอ้สวัสดีพี่แก้ม
ง่ายๆเลยเบาๆ
บาทเก้าร้อยเนาะ
ชีวิต <laughs>
โอ้โหไม่มีแล้วพี่
ไอ้เฮ้ยเบาๆ เบาๆง่ายๆเลยเมื่อกี้
ชีวิต
ไอ้เฮ้ยกูปวดตับเลยเฮียแชท
เฮ้ยมัน
แชทไปด่าได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
ยังคงพยายามนะครับ
ไออันที่เล็กเมื่อกี้จบไปแล้ว เออเอาเอาเอาเออเอาเออเอาเอา
เฮ้ย
<laughs>
พันสองพันเจ็ด
โอ้ยเฮ้ยชีวิต
โอ้ เผาฟัน
โอ้ย
กูละปวดเฮดกุมฮาร์ด
ปวดฮาร์ดกุมฮีฟกุมหับ
นี่เรียบร้อย
ถ้าเพิ่มสเต็มมันจะยกโอ้โหข้างหลัง
ไม่เห็นด้วยเรียบร้อย
โดดเขาดีไปเลยวะ ฟันโดนประตู
เขาเอาตัวรอดเก่งมากทักษะ
ถ้าเพิ่มสเต็มมันจะยกได้หนักขึ้นใช่ปะ
ใช่มันยกอะไรหนักๆได้กูเห็นคนที่อัพสเต็งสูงๆจับปีศาจทุ่มเลยเฮีย
อืม
อ่ะยังจะพยายามอีกอ่ะ
ข้างหลังพี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงของเล็กของเล็ก พี่เกม
ไม่ไม่ไม่ตัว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 ประหลาดตัวประหลาด
อ่ะดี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 
พี่เกมยานะพี่เกมพี่เกมพี่เกมพี่
เอออันนี้เล็กสุดแล้วสัตว์เท่าไหร่ไม่รู้แต่กูว่ามัน
น่าจะถึงพันอยู่น่าจะถึงพันอยู่
เออน่าน่าจะถึงอยู่
เกมกบมันไปทางขวาเมื่อกี้
เฮ้ยมันหายไปเว้ยมันหายไปมันหายไปแล้ว
พี่นัทหลุดอีกแล้วว่า
เรียอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวชวนตามโอ้โห
อุ้ย ไอ้
วิ่ง
โอ้
เหี้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
โห
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้
ช็อต
โอ้
จะได้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยจัง เมื่อกี้เท่าไหร่วะพี่เกมที่ถือไปอ่ะ
ห้าร้อย
โอ้
พี่นัทหลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล
อย่าเพิ่ง้ตีกูนะไอ้สัสอย่าเพิ่งตีกู
ว
โอเคแป๊บนึงจ้า
พี่เกมแต่ผมเห็นนะไอ้ช็อตไอ้ไอ้ของอันนั้นน่ะ โอ้ใจ เกือบแล้ว อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เต็ม
อุ้ยปืนอย่าเล่นของปืนดิ เฮ้ยปืนอะไรวะนะอุ้ย
<laughs> ปืนเหี้ยเออมันทำเหี้ยอะไรวะยิงเป็นตดเลยสัตว์
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย